ธีราซาก แพทย์อังกฤษฆ่ามะเร็งได้ง่ายๆ แม้คนจะอยู่ในวาระสุดท้ายหวังว่าทุกคนได้อ่านและได้รับประโยชน์ ดอกจันกินผลไม้ตอนท้องว่างดอกจัน นี่จะเปิดตากองคุณ อ่านให้จบ แล้วส่งให้คนอื่นๆ ในรายการของคุณเหมือนที่ผมทำวันนี้ดอน สตีเวนแม็ก รักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยวิธีการแหวกแนว และช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยของผู้ป่วย และกล่าวว่าฉันเชื่อในการรักษาตามธรรมชาติของร่างกายเพื่อต่อต้านความเจ็บป่วย เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ในการรักษาโรคมะเร็งเมื่อเร็วๆ นี้ และมีอัตราความสำเร็จในการรักษาโรคมะเร็งอยู่ที่ประมาณ 80% จุลภาคดอกจันผู้ป่วยโรคมะเร็งควรรู้ว่าได้มีการค้นพบวิธีรักษาแล้วดอกจัน และนี่คือดอกจันวิธีการรับประทานผลไม้ดอกจัน เชื่อหรือไม่ดอกจันจุลภาคฉันรู้สึกเสียใจกับผู้ป่วยโรคมะเร็งหลายร้อยคนที่เสียชีวิตจากการรักษาแบบเดิมๆ ดอกจันกินผลไม้ดอกจันจุลภาคเราทุกคนคิดว่าการกินผลไม้หมายถึงการซื้อผลไม้แล้วหั่นแล้วจึงรับประทานเท่านั้น มันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็น สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าควรรับประทานผลไม้อย่างไร และเมื่อใด ดอกจันการกินผลไม้ที่ถูกต้องคืออะไรดอกจันจุลภาคดอกจันอย่ากินผลไม้หลังมื้ออาหารดอกจันจุลภาคดอกจันควรรับประทานในขณะท้องว่างดอกจันจุลภาคดอกจันถ้าคุณกินผลไม้ในขณะท้องว่าง ผลไม้เหล่านี้จะมีบทบาทสำคัญในการล้างพิษในร่างกาย และให้พลังงานมากมายสำหรับการลดน้ำหนัก และกิจกรรมในชีวิตอื่นๆ ดอกจันจุลภาคผลไม้เป็นอาหารที่สำคัญที่สุด สมมุติว่าคุณกินขนมปังสองแผ่นแล้วกินผลไม้หนึ่งชิ้น ผลไม้สไลด์พร้อมมุ่งตรงจากกระเพาะสู่ลำไส้ดอกจันแต่ดอกจันดอกจันหยุดแล้วดอกจันทำไม เพราะเขากินข้าวก่อนผลไม้ ในขณะเดียวกันขนมปังและผลไม้ทั้งหมดจะเน่า และหมัก และกลายเป็นกรด ดังนั้นควรรับประทานผลไม้ในขณะท้องว่างดอกจัน หรือก่อนมื้ออาหารดอกจันจุลภาคคุณเคยได้ยินคนบ่นว่า ดอกจันกินแตงโมเรอทุกครั้งดอกจันจุลภาคดอกจัน หรือกินผลไม้ทำให้ท้องอืดดอกจันจุลภาคขนาดกินกล้วยยังรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ และอื่นๆ ดอกจันจริงๆ แล้วปัญหาทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นหากคุณรับประทานผลไม้ในขณะท้องว่างดอกจันจุลภาคเพราะถ้าคุณกินผลไม้ตอนท้องอิ่ม มันจะไปผสมกับอาหารอื่นๆ ที่ถูกย่อยแล้วเกิดแก๊สแล้วคุณจะรู้สึกท้องอืด ดอกจันคุณจะไม่มีอาการสั่น ศีรษะล้าน โกรธ และคลำดอกจันถ้ากินผลไม้แล้วท้องว่างดอกจันจุลภาคดอนเฮอร์เบิร์ต เชนตัน กล่าวว่าผลไม้ทุกชนิดมีความเป็นด่างในร่างกายของเรา ซึ่งได้ทำการตรวจสอบเรื่องนี้หลายครั้ง ดอกจันถ้าควบคุมการกินผลไม้ให้ถูกวิธี คุณก็จะมีเคล็ดลับความสวย อายุยืนยาว สุขภาพ พลังงาน ความสุข และน้ำหนักตัวปกติดอกจันจุลภาคเมื่อคุณต้องการดื่มน้ำผลไม้ดอกจันดื่มเฉพาะน้ำผลไม้สดเท่านั้นดอกจันไม่ใช่จากกระป๋อง ถุง หรือขวด อย่าดื่มน้ำผลไม้ที่ได้รับความร้อน อย่ากินผลไม้ปรุงสุกเพราะคุณจะไม่ได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ที่สุดการปรุงอาหารทำลายวิตามสระอินอแต่การกินผลไม้ทางผลย่อมดีกว่าการดื่มน้ำผลไม้หากคุณต้องการดื่มน้ำผลไม้สดให้น้ำผสมกับน้ำลายก่อนกลืน คุณสามารถกินผลไม้ได้เพียง3วันเพื่อทำความสะอาดหรือล้างพิษในร่างกาย เพียงแค่กินผลไม้และดื่มน้ำผลไม้สดเป็นเวลา3วัน คุณจะประหลาดใจ และเพื่อนๆของคุณเมื่อเห็นคุณก็ต้องประหลาดใจ ดอกจันกีวีตัวเล็กแต่แข็งแรงดอกจันจุลภาคนี่เป็นแหล่งที่ดีของโพแทสเซียม แมกนีเซียม และวิตามสระอินออี รวมถึงไฟเบอร์ ปริมาณวิตามสระอินอซีเป็น2เท่าของส้มดอกจัน แอปเปิลดอกจัน แอปเปิลวันละผลช่วยให้ห่างไกลจากแพทย์ใช่ แม้ว่าแอปเปิลจะมีวิตามสระอินอซีในปริมาณต่ำ แต่ก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ส่งเสริมการทำงานของวิตามสระอินอซี ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ หรือหัวใจวาย สตรอเบอรี่ ดอกจันผลไม้ป้องกัน และป้องกันดอกจันจุลภาคสตรอเบอรี่มีอัตราสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในบรรดาผลไม้ประเภทที่สำคัญที่สุด อีกทั้งยังปกป้องร่างกายจากสาเหตุของโรคมะเร็ง และการอุดตันของหลอดเลือดดอกจัน ยาส้มที่หอมหวานที่สุดดอกจันจุลภาคการกินส้มวันละ 2-4 ผล ช่วยรักษาสุขภาพ ป้องกันโรคหวัด ลดคอเลสเตอรอลละลายนิ่วในไต และลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ ดอกจันแตงโมดอกจันจุด ผลไม้มหัศจรรย์ที่สุดที่ช่วยดับกระหาย ประกอบด้วยน้ำถึง 92% และมีกลูตาไทโอนปริมาณมหาศาลที่ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันสารอาหารอื่นๆที่พบในแตงคือประกอบด้วยวิตามสระอินอซีและโพแทสเซียม ดอกจันฝรั่ง และมะละกอ สมควรได้รับรางวัลสูงสุดในเรื่องการมีวิตามสระอินอซีดอกจันจุลภาคดอกจันฝรั่งยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ซึ่งช่วยป้องกันอาการท้องผูกดอกจันจุลภาคดอกจันมะละกออุดมไปด้วยแคโรทีนและดีต่อดวงตาดอกจัน ดอกจันเซอร์ไพรดอกจันจุลภาคดอกจันการดื่มน้ำเย็นหรือเครื่องดื่มเย็นหลังรับประทานอาหารอาจเป็นมะเร็งดอกจันจุลภาคคุณเชื่ออย่างนั้นเหรอดอกจันสำหรับผู้ที่ชอบดื่มน้ำเย็นหรือเครื่องดื่มเย็น ดอกจันจุลภาคการดื่มน้ำเย็น หรือเครื่องดื่มเย็นๆสักชามหลังมื้ออาหารก็อร่อยได้ ดอกจันแต่น้ำเย็น หรือเครื่องดื่มจะทำให้น้ำมันแข็งตัว และทำให้การย่อยอาหารช้าลงดอกจันจุลภาคดอกจันจะกลายเป็นไขมัน และเป็นเหตุให้เกิดมะเร็งดอกจันจุลภาคดอกจันควรดื่มซุปร้อน หรือน้ำอุ่นหลังอาหารดอกจันจุลภาคดอกจันขอให้ระมัดระวัง และมีสติ ยิ่งรู้ยิ่งรอดดอกจันจุลภาคแพทย์โรคหัวใจพูดว่า หากทุกคนที่ได้รับข้อความนี้ส่งถึง 10 คน ต้องแน่ใจว่าเราจะช่วยชีวิตได้อย่างน้อยหนึ่งชีวิต ดอกจันมาทำตอนนี้เลยดอกจันจุลภาคดอกจันอ่านจบแล้วโพสต์ได้เลยดอกจัน